โทรฟี่บอลถ้วยไม่ได้หมายความว่าทีมของคุณกลับมาแล้ว หากแต่มันสื่อถึงสภาวะการที่คุณค่อยๆกลับมา และเพื่อมีความสม่ำเสมอเพื่อจะไปสู่ระดับสูงของลีก ฉะนั้นบางครั้งในการแข่งขันบอลถ้วยมันอาจซ่อนความเป็นจริงว่า คุณกำลังมีปัญหาที่ต้องดิ้นรนอยู่ได้ แต่มันยังอยู่ตรงนั้น หลอบรู้ปีศาจแดงเช้านี้เริ่มต้นด้วยการหยิบเอาวลีที่ครั้งหนึ่งโอเลกุน่าโซชา อดีตกุนซือและตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยกล่าวเอาไว้ และมันกำลังกลายเป็นวลีฮิตที่กลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งอยู่บนโลกออนไลน์ หลังความพ่ายแพ้ยับเยินหมดรูปของปีศาจแดงต่อคู่ลีกตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคำพูดของโอเลกุน่าโซชาแม้ผ่านวันเวลามาหลายปีทว่าน่าสนใจนะครับในแง่ที่มันตรงกับบริบทความเป็นไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมปีที่ 3 ของเอริกเทนฮากแทบทุกกระเบียดนิ้วสิ่งที่เอริกเทนฮากมักหยิบยกมาเป็นเกราะกำบังตนเองเสมอเวลาที่เกิดผลงานเลวร้ายนั่นคือเขาคือกุนซือที่พาทีมปีศาจแดงคว้า2โทรฟี่ใน2ปีการทำงานและกับช่วงเวลาเดียวกันนั้นเขาคือคนที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์มากที่สุดเป็นรองแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ทีมเดียวโดยเฉพาะกับวลีล่าสุดหลังเพิ่งพาทีมอับอายคาลงละครแห่งความฝันเอริกเทนฮากซึ่งถูกสื่อตั้งคำถามในแนวทางเหมือนการล่อซื้อประมาณว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันอาจจะกำลังสะท้อนว่าปัญหาอยู่ที่การโค้ชของเขามากกว่าที่ตัวนักเตะหรือไม่ซึ่งคำตอบของตัวกุนซือชาวดัตช์ก็คือคุณแน่ใจแบบนั้นจริงสิแต่ผมว่าไม่ใช่เพราะถ้ามันเป็นไปตามที่คุณว่ามาแล้วก็คงไม่ได้เป็นทีมที่มีโทรฟี่แชมป์เล่าชนะทีมใหญ่ๆผมต้องขอโทษด้วยที่จะพูดว่านอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เราคือทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดอันนี้คือในไทม์ไลน์2ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับคำพูดวรรคนี้ของเอริกเทนฮากนี่แหละครับที่ถูกนำไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่โอเลกุน่าโซชาเคยกล่าวเอาไว้เพราะมันเหมือนกระจกสะท้อนชัดเจนว่าณตอนนี้เอริกเทนฮากอาจกำลังถูกหลอกหรือหลอกตัวเองว่าไม่เป็นไรแค่เพียงเพราะโทฟี่บอลถ้วยที่เขาพาทีมได้มาใน2ปีหลังสุดหนึ่งในปัญหาสำคัญที่เทนฮากถูกวิจารณ์มากที่สุดก็คือโครงสร้างฟุตบอลที่ย้อนแย้งและหาความชัดเจนไม่ได้เกมล่าสุดที่พวกเขาแพ้กับลิเวอร์พูลอย่างที่บอกว่ามันคือการแพ้แบบหมดรูปสิ้นสภาพโดยมีหนึ่งในสถิติที่น่าอุจจาตาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนั่นคือแมนยูไนเต็ดเสียการครองบอลในเวลาที่เป็นฝ่ายตั้งเกมมากถึง90 ครั้งซึ่งถ้าเฉลี่ยเกม1เล่นกัน90 นาทีมันหมายความว่าทุก1นาทีที่ลูกบอลมาอยู่ในการครอบครองของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาจะเป็นฝ่ายที่ต้องหาไอเดียสร้างสรรค์เพื่อตั้งเกมเข้าหาพื้นที่คู่แข่งนั่นคือจุดที่พวกเขาจะเสียบอลในระหว่างสายพานลำเลียงบอลเสมอและทั้ง3ประตูที่ทีมของเอริกเทนฮากเสียให้กับลิเวอร์พูลไปนั้นก็ล้วนมาจากการเสียการครองบอลในระหว่างกระบวนการตั้งเกมทั้งสิ้นซึ่งเรื่องเช่นนี้มันก็ย่อมเป็นกระจกสะท้อนครับว่าแท็กติกที่คนเป็นโค้ชจัดวางลงไปนั้นมันล้มเหลวมากเพียงใดและยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่าไอเดียด้านกลยุทธ์ที่มาจากแนวคิดของเอริกเทนฮากถ่ายทอดลงสู่ลูกทีมตลอดเวลา3ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นชัดเจนว่ามันมีปัญหา ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาจากกระบวนการถ่ายทอดลงสู่ผู้รับไอเดีย หรือไม่ก็จะเป็นปัญหาฝั่งผู้รับไอเดียที่นำไปถ่ายทอดในสนามไม่ได้ ในกรณีเลวร้ายที่สุดที่ณเวลานี้ผู้คนเชื่อกันว่าเป็นอย่างนั้นก็คือ ปัญหาอยู่ที่ทั้งฝั่งผู้ถ่ายทอดและผู้รับ ความอ่อนด้อยจากความพ่ายแพ้เกมล่าสุดต่อคู่อริยังน่าเจ็บปวดใจตรงที่สัมภาษณ์หลังเกมจากบุคลากรฝั่งลิเวอร์พูลอาทิเช่นกุนซืออาร์เนอร์สล็อตและโมซาลาห์ที่พูดในแนวทางคล้ายกันว่า พวกเขาประหลาดใจอยู่พอสมควรที่เกมบิ๊กแมตช์ระดับนี้แต่กลับง่ายเกินกว่าที่คิดไปเยอะ และสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงเองนั้นความน่าเจ็บปวดใจจากสิ่งที่คู่แข่งกล่าวหลังเกม ยังไม่เท่าความน่าเจ็บปวดใจในข้อเท็จจริงที่ว่าปัญหาเดิมๆของปีศาจแดงกับเรื่องความว่างในพื้นที่แดนกลาง ซึ่งเป็นจุดอ่อนให้คู่แข่งโจมตีเล่นงานมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว มันเคยเป็นมาอย่างไรก็ยังคงเป็นอยู่เช่นนั้น เสมือนการฉายภาพซ้ำเดิมๆบนคำถามที่หลายคนก็สงสัยว่า แล้วเวลาที่ผ่านมาเอริกเทนฮากไม่ได้คิดจะแก้ไขปัญหาความว่างในพื้นที่แดนกลางนี้เลยใช่หรือไม่ คือแน่นอนนะครับว่าความโรยลาถดถอยของคาเซมิโร่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญทำให้แดนกลางของปีศาจแดงเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด แต่คำถามคือปัญหาตรงนี้มาดำรงตัวมานานชนิดข้ามผ่านซีซั่นมาแล้วทำไมมันจึงไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเสียทีหนึ่งนี่แหละครับคือหอกที่ทิ่มแทงไปยังการทำงานของเอริกเทนฮากโดยตรง ซึ่งตัวเขานั้นถูกมองว่าขาดความยืดหยุ่นในการแก้ปัญหา โดยเฉพาะการเลือกใช้แผนการเล่นในแนวทาง overload ตัวนักเตะเข้าไปในแดนคู่แข่งที่มากล้น แต่กระบวนการเดินบอลขาดความเฉียบขาดแม่นยำ สุดท้ายการ overload ผู้เล่นเข้าพื้นที่คู่แข่งมากเพียงใด ก็ไม่อาจก่อให้เกิดประโยชน์อะไรได้ แถมลังแต่จะเผยเห็นจุดอ่อนในการสอดซ้อนพื้นที่การเล่นของทีมตนเองมากเข้าไปอีก โดยจุดนี้แมนเชสเตอร์นิ่งนิวก็ได้ทำสกู๊ปวิจารณ์เอาไว้นะครับซีเวนเลลสันที่เป็นผู้เขียนบอกว่าใช่ที่คาเซมิโร่ก่อความผิดพลาดและความโรยลาของเขาเป็นปัจจัยสำคัญของปัญหาที่มีในแดนกลาง ไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอล การอ่านเกม และการตัดสินใจที่ช้าไป1ก้าวเสมอ แต่มันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าตัวระบบแท็กติกก็มีปัญหาในตัวของมันเองอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ซีเวนเลลสันชี้ว่าเอริกเทนฮากจะหนีความรับผิดชอบไม่ได้เลย เพราะนี่คืองานใน part ของเขาและทีมงานสตาฟแบบเต็มๆ พร้อมกันนี้ก็ยังมีการชี้เป้ารายละเอียดการเล่นของคาเซมิโร่ด้วยนะครับ ตัวบทความอธิบายว่าภาพที่มองเผินๆระหว่างมองแค่คาเซมิโร่เสียการครองบอลง่ายเกินไป แต่การที่เอริกเทนฮากไม่สามารถอธิบายได้เลยว่า ความง่ายดายในการเสียบอลของผู้เล่นมิดฟิลด์ตรงกลางสนามนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งนี่เป็นโจทย์ที่เอริกเทนฮากตีไม่แตกทว่าอาร์เนอร์สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลแจกแจงเอาไว้ในรายละเอียดในการสัมภาษณ์หลังเกม ซึ่งแดเนียลเซอร์ริดตั้งคำถามว่า ปัจจัยใดทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ได้มาในวันนี้ และกุนซือใหม่ถอดด้ามของหงแดงก็ได้กล่าวตอบว่าผมดูยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลก่อน พวกเขาเล่น man marking ในแดนมิดฟิลด์และมักจะใช้รูปแบบการ pressing โดยผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข 7 และ 11 ซึ่งแนวทางนั้นทำให้กองหน้าและปีกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จะต้องเข้าไปร่วมในกระบวนการด้วย ส่วนฤดูกาลนี้พวกเขาทำการ pressing ส่วนใหญ่โดยผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข 9 และ 10 ฉะนั้น formation การยืนส่วนใหญ่จะออกมาเป็น 4-2-2-2 แน่นอนว่ามันแตกต่างและผมเห็นพวกเขา ในความคิดผมคือ พวกเขามักต้องทำงานหนักเสมอ เวลาที่ลูกบอลอยู่ในกระบวนการเล่นของพวกเขา พวกเขาวิ่งมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นจากเกมของพวกเขา 2-3 เกม ผมจำไม่ได้ชัดว่าฤดูกาลที่แล้วยูไนเต็ดมีแนวทางแบบไหน แต่ฟูลแบ็กของพวกเขามักลอยขึ้นมาสูง แล้วจากตรงนั้นก็จะมีแค่คาเซมิโร่ที่อยู่ระหว่างพวกเขา ดังนั้นถ้าคุณเก็บบอลและทำให้แน่ใจว่าลุยดิอาร์กับโมซาลายืนสูง มันจะทำให้คุณได้เข้าไปสู่สถานการณ์1ต่อ1แทบตลอดเวลา จากตรงนั้นคุณก็แค่ต้องเอามิดฟิลด์ที่วิ่งได้ พวกเรามี 3 คนเลยในเกมนี้ พวกเขาวิ่ง และเมื่อเข้าสู่สถานการณ์ดวล1ต่อ1พวกเขาก็ดุดันพอที่จะเอาชนะ นั่นคือหนึ่งในเหตุผลหลักเลยที่ทำให้เราชนะเกมวันนี้ นั่นคือแนวคิดของอาร์เนอร์สล็อตหลังจบเกมนะครับ และมันถูกหยิบยกมาพูดถึงในหน้าบทความของนักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวใน section เนื้อหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อสะท้อนว่าเอริกเทนฮากกับไอเดียฟุตบอลของเขานั้นถูกเปิดโปงได้ง่ายดายขนาดไหน เพราะอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาทำทีมลิเวอร์พูลแค่ 3 เกมเท่านั้นครับ ส่วนถ้าย้อนไปเกมกับไบรตันแนวทางของเอริกเทนฮากก็ถูกแก้ด้วยกุนซืออ่อนพรรษาอายุเพียง 31 ปีเท่านั้นซีเวนเลลสันทิ้งท้ายว่าแม้ยูไนเต็ดจะได้มานูเอล อูกาเต้เข้ามา และจะเล่นในตำแหน่งทดแทนคาเซมิโร่โดยตรง ถ้าหาก shape ของทีมและโครงสร้างการเล่นใน phase การกดดัน การ pressing ยังไม่ถูกทำให้ดีขึ้น รวมถึงต้องเป็นระบบระเบียบแบบชัดเจน บางทีฝันร้ายอาจไปตกอยู่กับอูกาเต้ได้ไม่ยาก เพราะเท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้แก้ปัญหาที่มีในเชิงโครงสร้าง หากแต่เลือกแก้ด้วยวิธีการดึงผู้เล่นที่แค่อายุน้อยกว่า สดกว่า ใหม่กว่าเข้ามาแทน และหวังว่าจะสามารถครอบคลุมปัญหาที่มีได้ เอริกเทนฮากเป็นกุนซือที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุด ในบรรดากุนซือหลังยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นต้นมา แต่ผลงานของเขาในเกมกับลิเวอร์พูลมันไม่เพียงพอไม่ดีพอ และบางสิ่งบางอย่างจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยเร็ว หากไม่อยากให้ฤดูกาล 2024-25 นี้สูญเปล่าไปอีกหนึ่งฤดูกาล นั่นคือท่อนสุดท้ายของบทความที่เขียนโดยซีเวนเลลสันครับรอบวันที่ผ่านมาปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีในส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งคาเซมิโร่หลักๆคือจากภรรยาของเจ้าตัวที่ออกมาโพสต์ความสำเร็จในอดีตที่คาเซมิโร่เคยได้รับมา ซึ่งถูกตีความว่าเธอกำลังตอบโต้เสียงวิจารณ์ที่กระหน่ำถาโถมเข้าใส่สามีเธอ โดยก่อนหน้านี้หลังจบเกมแดงเดือดมันก็จะมีประเด็นที่ถูกจุดนะครับว่าคาเซมิโร่อาจกลับบ้านไปก่อนทั้งที่เกมยังไม่จบหลังถูกเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งเวลาข้อมูลเพิ่มเติมจากเอ็ดดี้มิทเทนที่เป็นคนข่าวสายปีศาจแดงของฝั่งต่างประเทศก็ได้รายงานไว้ ด้วยการกล่าวอ้างอิงถึงข้อมูลที่เคยถูกนำเสนอเมื่อซีซั่นก่อนว่าคาเซมิโร่นั้นไม่ได้รู้สึกมีความสุขมากนักกับแท็กติกวิธีการที่เอริกเทนฮากให้ทีมเล่นเหมือนฤดูกาลที่แล้ว เนื่องจากมันเป็นแท็กติกที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่สอดคล้องกับจุดเด่นของตัวเขาเอง แถมการให้ภาระการครอบคลุมพื้นที่การเล่นที่กว้างมหาศาลนั้น ก็ยิ่งเป็นการทำให้เขาถูกเผยจุดอ่อนในตัวเองออกมาอีก ปิดท้ายที่กระแสเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากซึ่งเวลานี้ถือว่าเก้าอี้ตำแหน่งของเขากลับมาร้อนฉากกดดันสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้นานมากนักประหนึ่งฉายภาพซ้ำเดจาวูที่เคยเกิดขึ้นช่วงท้ายๆฤดูกาลก่อนก็ว่าได้ เจมี่คาร์ราเกอร์ออกมากล่าวว่าตัวเขานั้นจะแปลกประหลาดใจมากถ้าสุดท้ายเอริกเทนฮากได้อยู่ในตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงจนจบฤดูกาลด้านแกรี่เนวิลวิเคราะห์เอาไว้ว่าช่วงสัปดาห์ที่เบรกทีมชาตินี้แหละจะเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับเอริกเทนฮากเพราะเขาจะเจอแรงกดดันถาโถมทุกรูปแบบ โดยส่วนตัวผมคิดว่า เขาคงอยู่ได้อย่างน้อยสุดก็จนถึงคริสต์มาสเพราะผมยังค่อนข้างเชื่อว่าอีนอตกรุ๊ปที่มีบุคลากรอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟโอมาเบลาดาแดนแอชเวิร์ดและเซอร์เดฟเบลฟอร์ดน่าจะยังพอใจเย็นกับเขาได้นิดหน่อยและจะยังไม่ทำอะไรโง่ๆมาในตอนนี้อนาคตของเทนฮากเคยถูกตัดสินในกรอบเวลา 2-3 เดือนกว่าที่เบื้องบนจะตัดสินใจเก็บเขาไว้ต่อซึ่งพวกเขาก็น่าจะมีเวลาให้สัก 4-5 เดือนแต่สิ่งที่พวกเขาจะไม่พร้อมยอมรับเด็ดขาดคือถ้าถึงคริสต์มาสแล้วทีมอยู่กลางตารางแต่นั่นแหละผมคิดว่าพวกเขาน่าจะให้เวลากุนซืออีกสัก 2-3 เดือน